สวัสดีค่ะ พี่น้องมื้อนี้ยายพาลูกหลานมาเที่ยว สวนนันทนาค่ะ พี่น้องอยู่แถวชานเมืองขอนแก่นค่ะ พี่น้องร่มรื่นดีค่ะ เข้ามาข้างใน มีน้ำตกจำลอง มีน้ำพุจำลอง ละอองน้ำก็สิเฮ็ดให้ความร้อนมันคลายลงเนาะค่ะ พี่น้องเข้ามาข้างในสวยงามค่ะค่ะ ยายก็พาลูกหลานมาไหว้ด้านตรงนี้มันสิเป็นด้านหน้าองค์พญานาคเด้อค่ะ พี่น้องพญานาคที่เพิ่นสร้างไว้ ก็สิเป็น อันแม่ย่าราชินีสีก้อนทองประมาณนี้ล่ะค่ะ พี่น้องแล้วก็ องค์พญานาคสี่ตระกูลว่าซั่นมาไหว้กันแล้วยายก็สิพาลูกหลานไปด้านหลังเนาะค่ะยายข้ามาถ่ายแต่คลิปลูกหลานไปก่อนแล้วยายไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อไปหาแนวกินก่อนหาความ อัน เย็นให้ลูกให้หลานเนาะค่ะ พี่น้องไปก่อนค่ะ สวยงามค่ะ พี่น้องสวยบ่ค่ะ ตอนตอนนี้ยายกำลังพากเสียงอยู่ลูกหลานก็นั่งอยู่แถวนี้แต่ว่า ตอนที่ไปเที่ยวนี่ลูกหลานไปก่อนแล้วพี่น้อง ไปนำหาพี่ลูกหลานก่อนเด้อค่ะค่าทายแต่คลิป จ้า
เหยียบขึ้นไปเลย
เดินป่าเมซอนพะนะ <laughs> หาความเย็นตามหาความเย็น โน่นโน่นโน่นไปทางโน้น อู้ยมันก็เย็นละเนาะเพิ่นปล่อยน้ำออกน้ำละน้ำละอองน้ำมาน้ำงาใหม่แม่เบิ่งนั่นล่ะ มันก็เย็นละเนาะต้นไม้มันหลายเนาะ
นี่เลยนี่
เฮ็ดน้ำตกจำลองขึ้นมา แล้วก็ปล่อยน้ำมาน้ำใส
แต่ยาติดขึ้น
เนี่ย น้องกันมาเอิ้นยายว่ามาตรงนี้ตรงนี้ยายก็ น้ำก้นมาเบิ่งดูห้อยเพิ่นหดต้นไม้เปียกหมดล่ะ เอ้ย ยายก็ตามหาอยู่มองหากระเป๋าก็ไม่เจอมีแต่คนอื่น
แม่นางมือหันก็ได้
อ้าว เลอ เฮ้ยยายก็ไปเดินขึ้นทางโน้นกับพี่เติ้ล อันนี้มันเป็นด้านหลังค่ะ พี่น้องเป็นด้านหลังเลยค่ะ พี่น้องสวยงามคือกันค่ะข้างบนจะมีพระประธานองค์ใหญ่ใหญ่ พระนาคปก
มีชิงช้าด้วยเติ้ลพี่นุ่น
มันลื่นดีนะตรงเนี้ย
สวยงามค่ะพี่น้อง ดูนะ งามค่ะงามแน่เบิ่งนี่ล่ะ
ยายอยากกินน้ำหวาน
จะกินน้ำหวานเหรอลูกมีไหมล่ะ
ยาติดกันนะ
มาเที่ยวสวนนันทนาเนาะค่ะ พี่น้องมาไหว้ พระประธานองค์ใหญ่ที่เพิ่นเฮ็ดไว้นี่ล่ะอยู่ข้างบนนี่ล่ะพี่น้องกำลังย่างไป ไหว้พระ พักผ่อนวันหยุดไหว้พระไปนำ ไหว้พระแล้วก็สิพาลูกพาหลานมากินข้าวเที่ยงล่ะพี่น้องมันหม่องนี้มันเป็นศูนย์อาหารเป็นร้านอาหารเนาะจ้ะกินข้าวแล้วก็แล่นเล่นไป
ไปแล้วลืม แล่นนำเขาตุ้งๆไปแล้ว
หาเบิ่งขี้กระป๋อมเบิ่ง สัตว์ธรรมชาติที่มันเกิดขึ้น อยู่นำหม่องสวนล่ะจ้ะพี่น้องอยู่บ้านมันบ่มีเพราะว่ามันร้อน มันบ่มีมันบ่อาศัยอยู่บ้านโดนๆจั่งค่อยเห็นแล้วก็อยู่นี่มันมีเด็กน้อยเห็นแล้วก็สะออนเนาะค่ะพี่น้องหาเบิ่งแล่นพากัน ไปเบิ่งแล้วก็ท้วงเอิ้นกันมาเบิ่งปานว่าอั่นสัตว์ประหลาดเนาะสมัยแต่กี้บ่อึดบ่อยากเนาะพี่น้องซุมื้อนี้หาเบิ่งยาก ป่ามัน <laughs> อีกัวน่า ทายาทอีกัวน่า แสดงว่าต้นไม้แถวนี้ร่มรื่นนะมันมีสัตว์แบบนี้อยู่บ้านเรามันไม่มีนะ อยู่บ้านเราเขาไม่อยู่นะเพราะว่าเขาร้อนนี่มันแสดงว่าเขาเย็นดี เขาเย็นเขาก็เลยมาอยู่เอาเอาไปแล้วไปแล้วไปแล้ว <laughs> อากาศดีต้นไม้ร่มรื่นเขาก็เลยมาอาศัยอยู่